ขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับนักฟุตบอลทั้งสองทีมครับสโมสร ที โอ ที เอส ซี ครับหัวหน้าสโมสร สิบเอ็ด สกิจกีทองหมายเลข ยี่สิบเก้า วรุษลงกวินธรรมสัจจานันท์หมายเลข
จังหวะนั้นพอโดนนำไปก่อนคิดยังไงตอนนั้น
ใช่เอ่อ ที โอ ทีเขาเขาเล่นดีเขาเล่นดี defense มากมากมากครับ เขาเขานับเอเดินเดินหนึ่งศูนย์นะบัตต้องเล่นต้องเล่นยากกว่าบัตเอ่อกลับมาเสมอดีใจมาก
อืม อืมจังหวะนั้นฟาวไหม
อ๋อไม่ฟาวไม่ฟาวพี่มีมีหลายคนนะไม่ฟาวไม่โดนใครเลยไม่ฟาว
อืม อืมครับทีนี้เราไม่สามารถชนะได้ยังไม่ได้เป็นแชมป์วันนี้เสียใจไหม
ใช่เสียใจพี่วันนี้ชลบุรีแพ้
อืม
เสียใจมากนะบัตไม่เป็นไรก็เสมอน่าจะวันอาทิตย์ถ้าชนะ แน่นอนจบแล้ว
เนี่ยอีกหนึ่งเกม
ใช่มีอีกหนึ่งเกม
ฝากอะไรถึงกองเชียร์
โอ้ขอบคุณมากครับของเชียร์วันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรก็ต้องมา วันอาทิตย์เต็มเต็มสนามเลยวันอาทิตย์แน่นอนเลย
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการที่มาเจอ ที โอ ที แล้วทีมช่วงนี้เขาพีคมากๆกับการที่เราจะเอาชนะโดยที่เหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่า
ก็ต้องชมสปิริตของเราหลังจากเราเสียประตูนะครับ ต้องยอมรับว่าเล่นยากจริงนะครับก็ทีมเขาเล่นไปด้วยแท็กติกในการเล่นของเรา ครับ เรามาเพื่อสามแต้ม แต่หลังจากโดนมาหนึ่งประตูการเสมอก็ ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายเราต้องการอีกหนึ่งแต้มก็เลื่อนการฉลองแชมป์ไปอยู่ในบ้านเพราะว่านักเตะทุกคนจะพยายามมุ่งมั่นไปเพื่อเอาสามแต้มให้ได้ในบ้านนะครับจริงๆแล้ว หนึ่งแต้มก็เพียงพอสำหรับการเป็นแชมป์นะครับแต่ ความสุขทุกคนครับเรานักเตะทุกคนก็ต้องฝากผมขอโทษแฟนบอลด้วย เพราะว่า ทุกคนต่างมุ่งมั่นว่าจะเอาชนะในนัดนี้นะครับแต่ผมว่า กลับไปที่บ้านอยู่คนเข้ามาเต็มสนามครับ
จริงๆแล้วถึงแม้ว่าวันเสาร์ชลบุรีจะเตะก่อนแล้วถ้าเกิดชลบุรีไม่ชนะเราจะเป็นแชมป์ไปแล้วนะครับแต่ว่าวันชัยนาทเราก็จะใส่เกินร้อยใช่ไหมครับ
คือการประเมินผลงานผลการแข่งขันของคู่แข่งเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่เราให้ความสำคัญกับแมตช์ของเราเองมากกว่านะครับก็คงต้องดูผมก็เชื่อว่าชลบุรีเขามีโอกาสอีกเรื่องหนึ่งที่จะขยับตาม เเขาคงทำเต็มที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นเกมเขาแล้วก็ลุ้นเกมเราการที่ จะสนใจชลบุรีแล้วไม่เอาแต้มเลยในบ้านไม่ใช่วิสัยของความเป็นทีม เอส ซี จี Muangthong United
ครับ
เราต้องการแต้มเราต้องการแต้มในบ้านของเราเราเชื่อว่า ไม่ว่าผลคู่ชลบุรีจะออกมายังไงเราต้องการสามแต้มเต็มในบ้านเราครับ